นะเดี๋ยววันนี้เจ๊ติ๊กจะพามาเที่ยวงานเกษตรแฟร์กำแพงแสนกันนะคะหนึ่งถึงสิบเอ็ด วันนี้เราก็จะมาดูโซนหนึ่งกัน ซึ่งสินค้าเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่รู้หนึ่งในในโซนหนึ่งนี่มีร้านเค้กหนองพงนกด้วย ซึ่งมีสินค้าน่าทานหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเค้กหนองพงนก จัดสินค้าอะไรมา ตอบแทนลูกค้าหรือมาให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกซื้อกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เชิญค่ะโซนหนึ่งค่ะ สินค้าเยอะแยะมากมายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น นะคะ ลูกชิ้นจัมโบ้ ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในโลกเลยมั้งเนี่ยลูกชิ้นลูกเนี้ย น่าทานมากเลย ถือได้เลยใช่ไหมอ่ะถือถือถือ ใหญ่กว่าหน้าอีก โอ้โห น่าทานมาก น่าทานมากนะคะ แนะนำแนะนำนะคะ เพื่อนๆ เชิญบูธนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เนี่ยขนมตาลเราก็มีนะคะ อันนี้เป็นมะตูมภูมิปัญญาไทย น่าทานมาก สีสันน่าทานมากเลย มาตามเข้ามาคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ คนเริ่มแน่นแล้ว นี่นี่นี่ถังหูลู่ถังหูลู่น่ารักน่าทานมากเลย ถังหูลู่น่าทานมากเลย คนเยอะแยะมากมาย อันนี้เพิ่งเป็นวันที่หนึ่งนะคะ คนยังขนาดนี้ หอยหอยหอยค่ะหอย อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงร้านเค้กหนองพงนกแล้วค่ะ ตามมาตามมา หางหมูใหญ่ที่สุดทานน่าทานมากกรอบ กรอบน่าทานมากเลย เห็นป้ายแวบๆแล้วค่ะเค้กหนองพงนก คนเยอะมาก ลูกชิ้นไม้ยักษ์อีกแล้ว นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ร้านเค้กหนองพงนกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โซนนี้จะเป็นอะไรคะ เปี๊ยะไส้ทะลัก เยอะมาก หลากหลายมากเลย มีทั้งแบบหนึบ เปี๊ยะไส้กุ้ง เผือกฝอยนะคะ ถั่วล้วนไส้ฟัก แล้วก็มีเปี๊ยะนม เปี๊ยะนมก็มีนะคะ เค้กโบราณ เค้กโบราณบานเย็นน่าทานมากเลย น่าทานมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นชิฟฟ่อนหลากหลายมาก มีรวมรสนะคะ มีมะพร้าวน้ำหอม มีฝอยทองนะคะ สตรอเบอรี่ ทุเรียน นมสดฮอกไกโดที่พี่พิมรี่พายชอบมาก หอมนมมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำผึ้งล้วนนะคะ อีกมากมาย แต่วันนี้ที่เจ๊อยากนำเสนอนะคะ เป็นตัวที่เพิ่งที่เปิด เปิดสำหรับงานเกษตรแฟร์เลยนะคะ ก็คือชิฟฟ่อนข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่อยากนำเสนอ แล้วก็ภูมิใจมากที่เค้กหนองพงนกได้คิดค้นแล้วก็ผลิตขนมชิฟฟ่อนข้าวหอมมะลิ แป้งข้าวหอมมะลินะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด รสชาตินะคะ มีรสอะไรบ้าง เผือก ส้ม ทุเรียน ชาไทย มะพร้าว ผึ้ง ใบเตยนะคะ เราลองมาดูกันว่านุ่มยังไง เดี๋ยวลองลองมาทานกันดูนะ อันนี้เป็นรสเผือก นุ่มแค่ไหน หอมมาก หอมจริง หอมหอม ตักหน่อย ลองดูนะคะ หอมความเป็นเผือก หอมข้าวหอมมะลิ ลองทานนะเห็นอะไรอ่ะ เอาใหม่ดิ เห็นรอยยิ้มอ่ะ เห็นรอยยิ้มชาวนาเฮ้ยเขายิ้มอ่ะ เขาภูมิใจที่เค้กหนองพงนกนำข้าวหอมมะลิของชาวนาในเมืองไทยเรามาผลิต เป็นชิฟฟ่อนข้าวหอมมะลิ ยิ่งทานยิ่งเห็นรอยยิ้ม ตามมาตามมาใกล้ๆเลยค่ะ หนองพงนก คิดได้ยังไง นู้นเลยผู้ชายคนนั้นยืนหล่อๆอยู่นั่นเลยค่ะ คุณชา คิดผลิตภัณฑ์ ปกติชิฟฟ่อนทั่วไป เค้กทั่วไปเราจะใช้แป้งข้าวสาลีนะคะ แต่อันนี้เราใช้แป้ง จากข้าวหอมมะลิไทยเรา ซึ่ง นี่ story ของเขา การนำเสนอ story ของเขานะคะ เมืองไทยเราเป็นประเทศที่ผลิตข้าว ข้าวได้เยอะมากนะคะ นะคะ ซึ่งปกติเราก็ทานแต่เป็นข้าว ข้าวข้าวทำข้าวทานกับกับข้าวกันแต่ หนองพงนกสามารถคิดค้นที่จะมาทำเป็นขนมชิฟฟ่อน แป้งจากข้าวหอมมะลิสุดยอดมาก อยากจะเชิญชวนนะคะที่รักนะคะ ที่รักทุกๆท่านที่มาเดินงานเกษตรแฟร์นะคะ เป็นวันแรกนะคะ หรือยังไม่ได้มาเดินนะคะ ถ้าได้มาเดินแล้วโซนหนึ่งเลยนะคะ เราจะอยู่โซนหนึ่ง น้องๆจ๋าเค้กหนองพงนกมีกี่โซนคะวันนี้เรามาออกร้านกี่โซนสามโซนอยู่โซนไหนบ้างคะลูก โซนหนึ่งโซนสองแล้วก็โซนสามใช่ไหมคะอ่าเรามีให้ลูกค้าเลือกถึงสามโซน ไม่ว่าลูกค้าจะเดินไปตรงไหน เจอหนองพงนกตรงไหนแวะอุดหนุนได้เลยนะคะ การที่ที่รักนะคะ ได้อุดหนุนชิฟฟ่อนเค้กข้าวหอมมะลิเท่ากับลูกค้าจะได้เห็นรอยยิ้ม ของชาวนาในประเทศไทย ที่เขาจะยิ้มและเขาก็จะภูมิใจมากที่คนไทยทั้งประเทศได้ทานชิฟฟ่อนเค้กจากแป้งข้าวหอมมะลิที่ชาวนา คนไทยของเราตั้งใจที่จะปลูกนะคะ แล้วก็เค้กหนองพงนกได้สานต่อที่จะเอามาแปรรูปเพื่อให้มันมีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็ฝากฝากที่รักนะคะ แวะชมแวะชมได้เลยแล้วเราก็มาผลิตใหม่ๆเลยสดๆเลยค่ะ เป็นชิฟฟ่อนแป้งข้าวหอมมะลิ ให้ลูกค้าได้เลือกกัน อร่อยจริง โอเค นะคะ ขอบคุณมากค่ะ